สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้แอดนำเสียงหัวเราะและความสนุกสนานมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ น้องดำดงคนสวยคนเก่งของเรานะคะ ไปดูกันนะคะ คลิปนี้เมื่อดำดงเจอฝาแฝดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ไม่ต้องเยอะ นิดเดียวได้ไหมหมอ
ไม่รู้ระดับหญิงเลย
เป็นองค์หญิงอ่ะมันน่าเกลียดนิดเดียวนะหนูขออนุญาตทำนิดเดียวหนูไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
นิดเดียวพอ
นิดเดียวนะ ติงแน่ติงแน่ติงแน่ ติงแน่ติงแน่ติงแน่ ไปบอกพี่เบสราชาองค์สุมายานะมาขอ ป้าป้าป้า ป้าป้าป้า แน่แน่แน่ ติงแน่ติงแน่ติงแน่ ไปบอกพี่เบสราชาองค์สุมายานะมาขอ ป้าป้าป้า ป้าป้าป้า แน่แน่แน่
องค์หญิง องค์หญิง แรงกว่าหม่อมฉันอีกไหมคะ
ก็นิดเดียวไง
ไม่นิดเลยไหมคะ
บ้า
องค์หญิง
เป็นอะไรอ่ะ
ขอเก็บความรู้สึกไว้สักแป๊บ
เป็นอะไร
ยืนไม่ขึ้นจริงๆแข็งไปหมดแล้ว
นี่กูเจออะไรเนี่ย กูเจอใคร
โอ้โหฝาแฝดนะครับตอนนี้น้องนุ่น
แม่คุณเอ้ยมึงทำให้คนไทยบ้าไปครึ่งประเทศเลย มึงรู้ตัวไหมเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่นใจครับชื่นใจครับชอบทุกอย่างแต่ไม่ชอบอย่างเดียวการแต่งตัวเนี่ย ไปบ้าอะไรตามมันเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะโอ้ยยังเหมือนกูได้ดิ แล้วยังเหมือนดูนะ
โอ้
แกะทุกเม็ดแกะทุกเม็ดขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู้
คนก็งงกัน ถ่ายให้มั่วไปหมด ว่านุ่นนุ่นไม่นุ่นพี่หนูไม่ใช่หนูไม่ใช่
กูว่าใช่ หนึ่ง
เหมือนมากๆใช่ไหมคะ พี่สาวฝาแฝดของน้องดำดงนะคะ น้องดำเหนือนะคะ ขอบคุณ TikTok นะคะไอโอเด็กเหนือนะคะ เด็กสุพรรณนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ